เพื่อนสนิทพิ้งกี้ร้องไห้หลังดาราสาวได้รับการปล่อยตัวเตือนอย่ารุกล้ำพื้นที่กวางฟ้ารุ่งยุติธรรม นางงามและนักแสดงสาวหนึ่งในเพื่อนสนิทของพิ้งกี้ สาวิกาชยเดชสุดดีใจที่พิ้งกี้ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากเรือนจำพร้อมวอนต้อนรับออกจากคุกแบบไม่รุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวโดยกวางฟ้ารุ่งได้บอกความรู้สึกไว้ใน IG Story ว่าฉันกำลังร้องไห้เพราะตั้งตารอคอยที่จะได้กอดพิ้งกี้ไม่ไหวแล้วและอีกโพสต์บอกว่ามีเรื่องราวมากมายเหลือเกินที่เกิดขึ้นในหลายเดือนที่ผ่านมาไม่เพียงแต่เธอเท่านั้นที่แบกรับความรู้สึกผู้หญิงคนนี้แอดพิ้งกี้ สาวิกาเพื่อนรักของฉันกำลังจะกลับมาอยากให้ทุกคนต้อนรับการกลับมาด้วยความเคารพพื้นที่ให้เขาได้ปรับตัวกับหลากหลายสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเหนือสิ่งอื่นใดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะอยู่เคียงข้างเธอในทุกสถานการณ์